ครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านชาวรถครอบครัวด้วยนะครับ กลับมาพบกับบูมอีกแล้วในช่องรถบ้านบูมบูมนะครับผมที่จะมารีวิวรถ พี พี วี เจ็ดที่นั่ง รถครอบครัวไซส์ใหญ่ ๆ ให้พี่ๆได้รับชมกันเลยนะครับผมและวันนี้อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สาขา สอง อีกแล้วนะครับผมพาพี่ๆมารับชมรถสวยๆ พร้อมขายพร้อมใช้งาน พร้อมเอาไปท่องเที่ยวกันกับครอบครัวในช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้เลยนะครับผมนะ high season และช่วงที่ ลูกเล็กเด็กแดง baby นะครับผมกำลังปิดเทอมกันแล้วด้วยนะครับคันนี้คือออปชั่นฟังก์ชันให้มาจัดเต็มอย่างแน่นอนนะ ล้ำๆแบบนี้เลยครับผมกับโฉมยานอวกาศนะแบบที่หลายๆคนเรียกกัน และมาพร้อมกับสีเทาดำเทาควันบุหรี่สีสุดฮิตสุดยอดนิยมในยุคสมัยนี้เลยก็ว่าได้ครับผมนะ ไม่มีล้าสมัยแน่นอน ทันทุกยุคทุกสมัยครับคันนี้โฉมยานอวกาศสวยๆนะครับกับเจ้าตัว Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ จี ที Premium โฟร์ Wheel Drive ด้วยนะครับคันนี้เป็นระบบปรับขับเคลื่อนสี่ล้อแบบไฟฟ้าแล้วนะครับพร้อมขึ้นเขาลงห้วยไปเที่ยวต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวเลยนะเพราะว่าสามารถปรับเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบไฟฟ้าได้ด้วยนะครับผมคุ้มค่ามากๆคันนี้รถปี สองพันสิบแปด นะครับผมเลขไมล์แค่แสนต้นๆเท่านั้นเองนะก็ถือว่าไม่ได้เยอะเลยสำหรับรถ พี พี วี เจ็ดที่นั่งนะครับผมคันนี้ก็ราคาสุดพิเศษเช่นเดียวกัน แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมแต่ว่าตัวดอกเบี้ยนั้นถูกกว่าป้ายแดงแน่นอนครับผม ดอกเบี้ยคันนี้อยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ครับผมนะเครดิตดีก็สามารถทำฟรีดาวน์ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ และก็โปรขับฟรีเก้าสิบวันก็รับไปได้เลยเต็มๆนะครับผมเอารถไปท่องเที่ยวกับครอบครัวก่อนได้เลยนะครับผมช่วงแบบนี้นะสามเดือนแบบนี้ นึกถึงคนมีครอบครัวครับผมนะเห็นอกเห็นใจเอาไปใช้งานท่องเที่ยวก่อนได้ แล้วค่อยมาจ่ายค่างวดที่ปีหน้าเดือนมกราครับผมนะคันนี้ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า เองนะครับผมถูกมากๆถูกกว่าป้ายแดงอีกแต่ว่าฟังก์ชันและออปชันจัดเต็มเหมือนเดิมแน่นอนได้ part skirt ชุดแต่งมาทั้งคันล้อแม็กเลนโต้สวยๆเลยนะครับผมนะ สำหรับโฉมยานอวกาศนะครับผมก็ถือว่า น่าจะฮิตสุดแล้วสำหรับตัว Pajero Sport นะครับผมและคันนี้พิเศษตรงที่ได้ตัว ปรับขับเคลื่อนสี่ล้อแบบไฟฟ้ามาด้วยนะครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับผมขึ้นเขาลงห้วยเนี่ยสบายเลยไม่ต้องเป็นกังวลนะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เพียงพอแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมพาไปรับชมรายละเอียดของตัวรถกันก่อนเลย ดูจากภายนอกนะครับผิวเผิน ล้ำมากๆเลยนะครับผมนะเซ็นเซอร์เห็นชัดๆแล้วว่ามี หก จุดด้วยกันเฉพาะด้านหน้านะครับผมภายในล้ำยิ่งกว่านี้นึกว่า Mercedes เลยก็ว่าได้นะครับผมนะแต่ว่าเป็นรถ พี พี วี รถครอบครัวไปกับครอบครัวสบายกันทั้งบ้านนะครับผมนะนั่งสบายๆ ฟังก์ชันล้ำๆครับผมล้นๆเลยโอเคเริ่มกันที่ไฟหน้าก่อนเลยแล้วกันครับผมนี่ครับ ดีไซน์มาแบบสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์หลอด แอล อี ดี แล้วด้วยมาพร้อมกับ Daytime Running Light สวยๆโคมไฟสายแจ๋วแบบนี้นะครับผมนะโคมไฟไม่มีตำหนิเลยและดีไซน์แบบสปอร์ตด้วยนะครับผม กระจังหน้าครับจะเป็นตัวสีเทาเมทัลลิกตัดกับตัวโครเมียมและรังผึ้งนะครับผมดำ piano black แบบนี้เลยโลโก้เป็นแบบครอบแก้วมาแล้วด้วยนะครับผม สภาพถือว่าสวยงามครับ ไม่มีตำหนิเลยก็ว่าได้นะครับผมหาตำหนิยากเหมือนกันสำหรับคันนี้นะใช้งานมา ไม่ได้เยอะนะครับผมนะ ตัวทำความสะอาดโคมไฟหน้ามีมาให้เหมือนกันนะครับเป็นตัวฉีดน้ำทำความสะอาด เซ็นเซอร์หกจุดอย่างที่บอกครับผมฝั่งซ้ายสองจุดตรงนี้ครับผมนะ ไล่มาตรงกลางนี่ครับบริเวณ ระบายอากาศแบบนี้มีอีกสองจุด ตรงกลางด้วยกันฝั่งขวาก็อีกสองจุดครับผมนะ คุ้มค่าปลอดภัยแน่นอนเซ็นเซอร์แท้นะครับผมบอกไว้ก่อนนะฝังมาให้แล้วจากโรงงานเลยนะครับผม มาต่อกันที่ชุด part skirt นะครับผมนะพิเศษหน่อยคันนี้ สปอร์ตสปอร์ตเท่ๆแบบนี้ครับผมนะเหลี่ยมสันสวยงามเป็นของ อาร์ บี เอส นะครับผมนะได้ชุดสเกิร์ต อาร์ บี เอส มาด้วย สีสันสวยงามครับผมสีเดียวกับตัวรถและตัดด้วยสีเทาเมทัลลิกสวยๆแบบนี้เลย นะครับผม เฉพาะข้างหน้าก็ถือว่า สวยงามนะครับผม สปอร์ตสมชื่อจริงๆนะแต่บอกไว้ก่อนว่าเป็นรถครอบครัวนะครับผมคันนี้พร้อมใช้ทุกสถานการณ์ใช้งานในเมืองก็ดีครับผมยิ่งไปเที่ยวช่วง high season แบบนี้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยครับผมนะครอบครัวนั่งสบายแน่นอน ลูกๆหรือว่าคุณแม่บ้านนะครับผมนะ ล้อแม็กเลนโซ่อย่างที่ผมบอกนะครับผมแม็กหกรูสี two-tone แบบนี้เลยดำ piano black กับเทาเมทัลลิกนะครับสวยๆ ออกโครเมียมนิดนึงนะ รัดมาด้วยยาง Bridgestone นะครับผม ยาง Bridgestone ปีใหม่ปียี่สิบเอ็ดเลย สภาพเนียนกริบดอกยางยังลึกๆแน่นๆอยู่แน่นอนนะครับเอาไปใช้งานกันได้ยาวๆไม่ต้องเปลี่ยนยางกันเลยนะ ใช้งานได้ตามปกติครับผมท่องเที่ยวช่วง high season แบบนี้นะ ยางสำคัญมาก นี่ครับตัวเบ้าโช้คนะครับผม ภาพใหม่กริบน็อตไม่ขยับเลย นะครับถือว่าสวยงามครับผมโครงสร้างเดิมๆแบบนี้นะครับ มั่นใจได้เลย บันไดข้างมีมาให้ครับผมเป็นสีดำตัดกับสีเทานะครับผม กระจกมองข้างจะเป็นตัวโครเมียมนะแบบนี้เลยเพิ่มความหรูหราเช่นเดียวกันนะครับผมตัว Pajero ไม่ใช่จะสปอร์ตอย่างเดียวยังมีความหรูหราอยู่ด้วยนะครับผมภายในยิ่งหรูเลยผมบอกก่อนนะครับ นี่และก็ได้ไฟเลี้ยวติดมาบริเวณปลายกระจกนะรู้สึกจะเป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับตัวนี้ โอเคมาต่อกันที่ฝาท้ายเลยแล้วกันนะครับผม นี่ครับให้ดู มุมนี้แล้วกันเหลี่ยมสันของเขานะครับดูสปอร์ตมากๆเป็นรถครอบครัวที่แบบ วัยรุ่นขับแน่นอนนะครับผมบอกเลย นี่ครับฝาท้ายด้านหลังเซ็นเซอร์อีกหกจุดโอ้โหจะปลอดภัยไปถึงไหนนะครับเนี่ยมือใหม่ก็สามารถขับได้อย่างแน่นอนนะมั่นใจได้เลยเดินทางกับครอบครัวปลอดภัยทั้งบ้านนะครับผมคันนี้เซ็นเซอร์มีมาให้ครบๆทุกจุดเป็นเซ็นเซอร์แท้นะครับผม นี่เลย มีมาให้หกจุดด้วยกันนะครับ part skirt หลังก็จะได้เป็นท่อ mock up ของ อาร์ บี เอส เช่นเดียวกันนะครับผมแบบนี้ สีสวยๆครับผมไม่มีตำหนิรอยโดนชนมาเลย นะ มาดูกันช่วงล่างกันบ้างดีกว่านะครับผมนะ นี่ครับ ตัวเพลานะครับ เดิมแท้เลย รวมถึงตัวโช้คด้วยช่วงล่างเดิมๆโครงสร้างเดิมๆครับผมนะมี mark โรงงานมาให้ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะ แต่ว่ารอยสนิมไม่มีเลยนะครับผมไม่มีการรอยเชื่อมหรือว่ารอยตัดต่อตัดแต่งเลยแต่นิดเดียวครับผมนะเป็นช่วงล่างเดิมๆโครงสร้างเดิมๆบริษัทเพชรยนต์คัดเกรดคัดสภาพมาให้แล้วทุกคันนะครับ แบบนี้เลยฝาท้ายไม่เคยโดนมานะครับ ตัวโลโก้ Pajero แล้วก็ four wheel drive นะครับผม all wheel control แบบนี้เลยนะไม่มีร่องรอยของการแกะนะครับผมสวยๆงามๆไล่ฟงไล่ฝ้ามีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับตัวสปอยเลอร์ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้สีเดียวกับตัวรถรอยต่อแนบเนียนสนิทนะครับผม ตัวหลังคาเหลี่ยมสันสวยงามครับผมไม่ต้องขัดสีนะ แบบนี้เลยจะได้เป็นเดิมๆเลยนะครับผมรถไม่มีตีลังกามาแน่นอนนะครับผมสีสวยๆแบบนี้มีราวติดตั้ง rack มาให้ด้วยนะครับผมแข็งแรงทนทานเช่นเดียวกัน โอเคเปิดฝาท้ายให้รับชมกันสักเล็กน้อยนะครับผม นี่ครับ ด้านหลังไม่มีเบาะไม่ใช่ครับผมมีเบาะนะมีเบาะที่นั่งแถวที่สามตามปกติเลยแต่ว่านี้พับเรียบให้ดูนะครับผมว่าสามารถเก็บของเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะ และตัวพรมก็จะได้เป็นแบบนี้เลยครับผมเดินด้ายสีแดงสวยๆลวดลายสวยงามครับผมเรียบเนียนและดูสปอร์ตในเวลาเดียวกันนี่ครับพับเบาะตั้งขึ้นได้ตามปกติแล้วก็เอาตัวนั้นลงนะครับ ก็จะได้เป็นที่นั่งแถวที่สามแล้วนะ เด็กเล็ก baby นั่งเล่นได้สบายเลยนอนได้ด้วยนะครับเหมาะกับการไปตั้งแคมป์มากๆและช่วง high season แบบนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับผม เพราะว่าดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า ไม่ได้มีมาบ่อยๆแน่นอนที่ถูกกว่าป้ายแดงแบบนี้นะขับปีเก้าสิบวันก็มีให้เหมือนกันนะครับผมมาจ่ายค่างวดปีหน้าได้เลยดอกเบี้ยเท่าเดิมไม่มีเพิ่มแน่นอนนะครับผม นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บถุงเครื่องมือแม่แรงนะครับผม ไฟท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับผมดีไซน์สปอร์ตแบบนี้รู้สึกจะเป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะตัวไฟท้ายนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีแล้วกันนะครับผม ฝาท้ายได้เป็นโช้คคู่แบบนี้นะครับผม ก้านเล็กนะ ซีลยางแน่นๆเหนียวๆเดิมๆไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผมนะพวกตามตะเข็บ กดได้ตามปกติเลยนะครับผม เม็ดอาร์คเห็นชัดเจนทุกจุดนะครับเรียงช่องไฟสวยๆไม่มีทำสีมาแน่นอนเม็ดอาร์คปั๊ม L ปั๊ม R น็อตไม่มีขยับไม่มีรอยโดนประแจเลยนะครับผมสภาพเดิมกิ๊บๆเลยนะครับผมตรงนี้รู้สึกจะมีช่องใส่สัมภาระมาให้ด้วยอ่ะใส่ของได้เพิ่มนะครับผมตรงนี้ ไม่ว่าจะเก็บเครื่องมงเครื่องมือนะอุปกรณ์การตั้งแคมป์ไปทงไปเที่ยวนี่ครับเก็บได้เลยในนี้แบ่งสรรจัดส่วนมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมคุ้มค่ามากๆฟังเสียงตอนปิดฝาท้ายนะครับ นี่ครับผมทีเดียวสนิทเลยนะครับไม่มีโดนมาแน่นอนและฝาท้ายเขาจะไม่ใช่แบบบางๆนะจะเป็นแบบหนานะครับผมตามสไตล์ของ Pajero อยู่แล้ว โอเคมาต่อกันที่ ช่วงล่างกันหน่อยดีกว่านะครับผมตัวโครงสร้างแคสซีแบบนี้นะครับผมรูกลมโครงรูปเดิมรอยสนิมมีไหมน็อตมีขยับไหมรูกลมโครงรูปเดิมไหมดูได้เลยครับผมนะ ไม่ต้องบรรยายเยอะเลยเพราะว่าทุกชิ้นส่วนเดิมแท้หมดเลยจากโรงงานครับผมไม่มีรอยสนิมหรือว่ารอยเชื่อมมาเลย นี่ครับ พี่ๆมั่นใจได้เลยเรื่องโครงสร้างนะไม่มีชนมาแน่นอนไม่มีชนหนักนะครับรถประวัติศูนย์เข้าศูนย์ตรวจสอบประวัติได้ตามปกติครับผมนะมีที่มาที่ไปทุกคันเลยสำหรับบริษัทเพชรยนต์นะครับผม โอเคมาต่อภายในไงห้องโดยสารกันมางดีกว่าโอ้โหดูหรูหราขนาดไหนครับผมได้เบาะหนังสีดำ ใหญ่ๆแบบนี้เลยครับแน่นๆนะนั่งสบายแน่นอนนะครับผมเดินทางไกลไม่เหนื่อยนะผมว่าปรับนอนได้เลย นะและด้านหลังก็ยังสามารถใส่สัมภาระได้อีกเยอะกระเป๋าเดินทางได้สิบใบเลยก็ว่าได้นะ นี่ครับ บริเวณ headroom เขาก็จะแบบ เหลี่ยมสันสวยงามมี belt มาให้ครบๆทุกแถวทุกที่นั่งนะครับ headroom สะอาดสะอ้านนั่งไม่ติดศีรษะแน่นอนนะรวมถึง legroom เช่นเดียวกันนะครับผมแบบนี้เลย นี่ครับ สะอาดสะอ้านคันนี้พร้อมขายพร้อมใช้งานครับพี่ๆมาจับจองกับบูมแล้วก็รับรถกลับบ้านกันไปเลยนะ เครดิตดีทำฟรีดาวน์ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายสักบาท ได้ดอกเบี้ยถูกด้วยนะครับผมถูกกว่าป้ายแดงอีก แล้วก็มาจ่ายค่าเดือนค่างวดอีกทีปีหน้านะผ่อนเบาๆประมาณหมื่นห้าหมื่นหกประมาณนี้ครับผม นะตัวปลั๊กไฟไฟบ้านมีมาให้ชาร์จแบตกันได้ครบคันครับผมนะแอร์ของเขาก็จะอยู่บริเวณด้านข้างนะครับผม แบบนี้เลย นะจะไม่ได้อยู่ตรงบริเวณตรงกลางนะแต่จะอยู่ด้านข้าง เพราะว่าตรงกลางมีตัวนี้ครับผม จอกลางนะ ที่สามารถเสียบแผ่นได้นะครับผมอันนี้คือ original เดิมๆเลยของ Mitsubishi Pajero นะครับผม สองจุดสี่ จี ที Premium นะใช้งานได้ตามปกติครับผมเพลินๆเลยนึกภาพตอนไปเที่ยวนั่งรถเดินทางไกลครับดูหนังดูซีรีส์ เปิดพงเปิดเพลงฟังสบายเลยครับผมนะใช้งานได้ตามปกตินะตัวนี้ของเดิมแท้จากโรงงานอยู่แล้วไม่ได้มีการติดตั้งเพิ่มนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของเขาแล้วกันนะสำหรับตัว Pajero โอเค มาต่อกันที่ฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่า ที่มือเปิดนะครับจะเป็นตัวโครเมียมมาพร้อมกับปุ่มล็อกแบบนี้เลยติดกันรอยมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมของ Pajero เพิ่มความหรูหราเช่นเดียวกันนะครับผม เอาแผงประตูก่อนแล้วกันนะครับ ดูแค่แผงประตูก็รู้แล้วว่าหล่อขนาดไหนนะมีสีดำ piano black ตัดคาดมาแบบนี้เงาเงาสวยๆตัดกับสีเทาเมทัลลิกนะครับผมนะชิ้นส่วนเดิมทุกชิ้น นี่ครับที่พักแขนก็จะหุ้มหนังมาพร้อมกับกระจกไฟฟ้าหนึ่งออโต้เรียบร้อยเหมือนเดิมครับผมนะ นี่ครับให้ดูตามซอกตามประตูก่อน นี่ พวกเม็ดอาร์คก็เห็นชัดเจนนะ scuff plate โอ้ยเงาเงาโครเมียมแบบนี้เลยอย่างกับรถใหม่นะครับผม อาจจะมีรอยเหยียบมาบ้างนะ เพราะเวลาขึ้นรถต้องเหยียบ แต่ว่าคันนี้คือเงามากๆนะครับผม เหมือนไม่โดนเหยียบมาเลย เหมือนยังไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยก็ว่าได้ นี่ครับ หัวน็อตมี mark จากโรงงานมาให้ สีไม่ต้องเก็บเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนครับผมแบบนี้เลย ตามซอกนะ สภาพสวยๆเนียนกริบ นี่ครับ สติกเกอร์สติกเกอร์นะ นี่ ปั๊มจากโรงงานมีมาให้เช่นเดียวกัน มองเห็นชัดเจนครับผม แสดงว่ารถไม่มีการแกะการถอดนะ ทุกชิ้นส่วนเดิมๆเลย แกะให้ดูเม็ดอาร์คกันสักเล็กน้อยนะครับผม นี่ มั่นใจได้เลยรถไม่มีโดนมาครับผมไม่ช้ำแน่นอนไม่ได้ใช้งานหนักนะคันนี้ โฟร์ wheel drive ยังไม่เคยใช้เลยด้วยซ้ำมั้งนะ โอเคครับผม มาต่อกันที่เบาะดีกว่า คู่หน้าก็จะเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันครับผม ดูดีไซน์เขาใหญ่มากๆนะ น่าจะนั่งสบายน่าดูเลยนะครับผม แบบนี้ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยขาดนะครับผม และยังเป็นปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ ปรับได้ตามสรีระของร่างกายเลย ได้หลายระดับนะครับผม นั่งสบายแน่นอน สำหรับตัว Pajero Sport ไม่ต้องห่วงเลยนะ ถ้าคนขับจะเมื่อย ไม่เมื่อยแน่นอนเบาะปรับไฟฟ้าแถมยังมี cruise control อีกด้วยนะครับผม ระบบล็อกความเร็ว ขับทางไกลน่าจะเหนื่อย ก็ใช้ระบบล็อกความเร็วได้เลยนะครับผม หรืออยากเพิ่มความสนุกครับผม Paddle Shift มีมาให้เช่นเดียวกันนะ แบบนี้เลย Paddle Shift มีมาให้ สามารถขับใส่เกียร์สนุกสนุกได้เลยนะครับผม cruise control มี Paddle Shift มีเบาะปรับไฟฟ้า ฝั่งคนขับคือล้ำกว่าคนนั่งอีก <laughs> นะครับผม ทั้งขับสนุกทั้งสบายด้วย แบบนี้เลย ปุ่ม Engine Start จะอยู่ฝั่งขวานะครับผม เหยียบเบรกแล้วก็ กด Start ได้เลย นี่ครับผม หน้าปัดเรือนไมล์สีสันสวยงามแบบนี้ นะครับ ฝั่งซ้ายวัดรอบฝั่งขวาวัดความเร็วแบบนี้เลยมีตัวเกียร์บอกด้วยนะครับ เบาะเขานั่งสบายจริงนะ เบาะใหญ่ๆแบบเนี้ย ปรับไฟฟ้าซะด้วย ผมว่าคนขับน่าจะ happy น่าดูครับผม และรวมถึง เด็กๆในบ้านนะครับผม ครอบครัวก็สบายๆเลยนะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ สามารถ control เสียงเลือกซอสได้ตามปกติ แล้วก็ control หน้าปัดเรือนไมล์ได้เช่นเดียวกันนะพวงมาลัยก็หุ้มหนังเดิมๆครับผม ไม่มีรอยแตกรายงานหรือว่ารอยถลอกเลย สีดำตัดกับสีเทาเมทัลลิก มีตัวคาดโครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับ ถือว่าหรูหราและก็สวยงามสปอร์ตด้วยในเวลาเดียวกันนะครับ โลโก้โครเมียมชัดเจน นะครับผม แอร์แรงมากนะ ขอเบาอุณหภูมิหน่อยครับ ค่อนข้างแรงเหลือเกิน นี่ครับคอนโซลตรงกลาง โอ้โหหรูหราไหม ผมว่าหรูหรานะ ฟังก์ชันเขาจัดเต็มนะ Pajero นี่ครับ มีจอ touch screen นะ เปิด Navigator ได้ เปิด map ได้นะครับผม จริงๆ จอไม่ได้ลายนะ เป็นที่โทรศัพท์ผมนะ ต้องขออภัยพี่ๆด้วย จอตรงนี้ใช้งานได้ตามปกติครับผม ตัวนี้มี Navigator เชื่อมต่อบลูทูธใส่ ยู เอส บี ได้ตามปกติแล้วผมนะ เป็นจอ multifunction แล้วกัน โอเค มัลติมีเดีย โอเคครับผม แอร์นะ ตัวแอร์เนี่ยพิเศษมากครับผมสามารถปรับแยกฝั่งได้ นะ ผมเป็นบ่อยนะ เวลาแบบ นั่งกับคนข้างๆเงี้ย ร้อนหนาวไม่เท่ากันแน่นอนครับ อันนี้คือครอบคลุมมากๆนะครับผม แยกฝั่งกันได้เลย จะร้อนจะหนาวก็ปรับกันเอาเองได้เลยครับผมเป็นแอร์ดิจิตอลแบบออโต้แล้วเรียบร้อย เย็นฉ่ำแน่นอนทุกแถวทุกที่นั่งนะครับผม ให้ดูด้านหลังสักเล็กน้อยแล้วกัน กว้างใหญ่ขนาดไหนนะครับผม พื้นที่เหลือๆ นั่งสบายๆ ไปกับครอบครัวเนี่ยโหนึกภาพครอบครัว ดูจอกลางนะ สะดวกสบายมากๆระบบไฟฟ้าใช้งานได้ตามปกตินะครับผมไฟอ่านแผนที่ที่เก็บแว่นมีมาให้นะครับผม vision นะครับผมก็จะประมาณนี้นี่ครับกว้างขวางอยู่เหมือนกันนะรถคันใหญ่แต่ว่า มีกล้องถอยหลังให้พร้อมกล้องเดิมนะลืมเปิดให้ดู แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวใส่เกียร์ถอยให้ดูนะครับผมนะแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้วยปลอดภัยแน่นอนนี่ครับเดี๋ยวลองใส่เกียร์ถอยให้ดู นี่กล้องแบบสามร้อยหกสิบเลยนะ นี่ครับผมมองเห็นชัดเจนล้ำมากๆเลย และยังมีตัวกะระยะให้ด้วยนะครับผม แบบนี้เลยนะ โอเคถัดลงมาหน่อยแล้วกันนะครับ จะถึงไฮไลท์แล้ว พาพี่ๆดูซะเพลินเลยเนี่ยแอร์ด้านหลังเปิดได้ปกตินะครับผมเนี่ยมี traction control มีฟังก์ชันเยอะครับผมต้องลองมาเล่นดู เรียนเชิญพี่ๆนะ มารับชมรถด้วยตนเองแล้วก็มาทดลองขับได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะครับผมมาไม่ถูกโทรหาบูม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สามครับผม traction control อยู่นี้นะ มีกันไหลด้วย นี่ครับเอาเกียร์ก่อนก่อนไปไฮไลท์นี่ครับเกียร์แบบโหล้ำมากๆนะอย่างกับ Mercedes เลยนะครับผมใช้งานได้ตามปกติสามารถ shift ได้ด้วยมี paddle shift อีกต่างหากนะคุ้มค่าบอกเลยนี่ครับที่วางแก้วเป็นตัวโครเมียม ตัดกับสีดำ piano black ถังเกียร์สวยๆ ใหญ่ๆ แบบนี้นะยังกะขับยานอวกาศเลยก็ว่าได้นะครับผมนี่เบรกมือไฟฟ้านะครับ มีมาให้นะ เจ้าอื่นแบรนด์อื่นไม่ให้นะครับผมอันนี้คือให้มาล้นๆเลยกับราคาแบบนี้ผมว่าคุ้มสุดๆนะครับผมและยิ่งซื้อกับบริษัทเพชรยนต์ได้ดอกเบี้ยถูกด้วยนะถูกสุดแล้วในตลาดผมว่านี่ครับไฮไลท์อยู่ตรงนี้แหละ เป็นระบบปรับขับเคลื่อนสี่ล้อแบบไฟฟ้านะครับผมนะเลือกใช้งานได้เลย ไม่ว่าจะ two high four high four low นะครับผมได้หมดเลย เลือกปรับได้เลยตามการใช้งานครับอเนกประสงค์มากๆนะครับผมดูคอนโซลสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะขึ้นเขาลงห้วยสบายแน่นอนผมบอกเลยลำโพงมีครบนะครับ tweeter มีมาให้ โอเค ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมสรุปราคาให้พี่ๆฟังกันเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับคันนี้นะ โอเค ต้องบอกเลยนะว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับผมผมชอบผมชอบเลยนะส่วนตัวเข้ามาดูภายในแล้วไม่เคยใช้นะแต่พอมาเห็นปุ๊บโอ้โหรู้สึกฟังก์ชันเยอะมาก ถ้าไปกับครอบครัวนี่คือสนุกแน่นอนนะครับผม